เกี่ยวข้าวครับวันนี้ ข้าวมะลิดำหนองคาย62นะครับคือข้าวกข83ข้าวเจ้ากข83นะครับ เป็นข้าวที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับ เมล็ดสีดำ ใบจะออกสีเขียวแถบม่วงนะครับ น้ำหนักดีหอมมีลักษณะพิเศษก็คือมีกลิ่นหอมนะครับ เกี่ยวข้าวครับผม มะลิดำหนองคาย62ส่วนอันนี้จะเป็น ทับทิมชุมแพนะครับ ลองปลูกปีแรกครับผม ว่าจะได้ผลหรือเปล่าแต่ต้นสูงมากครับ น่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง เกี่ยวข้าวครับวันนี้ ข้าวมะลิดำหนองคาย62อีกแปลงหนึ่งนะครับ ข้าวเจ้ากข83เป็นข้าวเจ้านะครับผมอายุประมาณ130วัน ปักดำพร้อมกับข้าวชนิดนี้เลยนะครับอันนี้คือข้าวมะลิแดง ทับทิมชุมแพครับผม ข้าวทับทิมชุมแพครับตัวนี้ เพื่ออันนึงเพิ่งออกรวงอีกอันนึงพร้อมเก็บเกี่ยวนะครับ ประสบการณ์ครั้งนี้ก็คือ ในการปักดำนะครับเราต้องดูแลอย่างดีก็คือข้าวนาปลังนะครับคือข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง คือข้าวเมื่อครบอายุมันก็จะทำการ ออกรวงเองนะครับก็คือข้าวมะลิดำหนองคาย62ตัวนี้ คือในช่วงแรกมันจะขาดน้ำนะครับประมาณ3อาทิตย์หลังจากดำ สูบน้ำใส่แล้วก็ ทำให้ต้นเจริญเติบโตนะครับจึงทำให้เมื่อครบอายุมันนะ ต้น โตไม่ทันแต่ว่าความงอกนะออกก่อนนะครับก็คือมันครบอายุมันนะครับเนาะแต่ว่าข้าวชนิดนี้นะ ได้เวลาในการเจริญเติบโตพอดีครับก็คือข้าวงัน แถวนี้จะเรียกข้าวงันนะครับข้าวนา ปี ข้าวทับทิมชุมแพ ข้าว ไม่ไวต่อช่วงแสง อันนี้จะเป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับมะลิดำต้นจะไม่ค่อยโตเท่ากับ นาที่เกี่ยวไปครั้งแรกนะครับเพราะว่า อย่างว่าแหละครับมันแรงครับตอนแรกๆที่เริ่มเก็บเกี่ยว กว่าจะได้ น้ำมามันก็ทำให้ ไม่เจริญเติบโตเต็มที่ครับ ต้นเตี้ยต้นเล็กรวงเล็กนะครับ คือถ้าจะทำข้าวชนิดนี้น้ำต้องพอนะครับตอนเมื่อเราปักดำเสร็จใหม่ๆคือต้องทำการ จัดการน้ำให้ได้นะครับบำรุงต้นให้ดี ก่อนที่จะ ทำการวางแผนปลูกนะครับต้องวางแผนการจัดการน้ำให้ได้ ส่วนถ้าเป็นข้าวนาปีทั่วไปข้าว ไวต่อช่วงแสง สามารถทำได้ครับถึงแม้จะ แล้งในช่วงแรกปักดำก็จะสามารถทำให้ มันเจริญเติบโตได้เต็มที่เลยครับสังเกตได้ถึงความแตกต่างถึงแม้จะปลูกในช่วง เดียวกัน วันนี้เป็นคูโบต้านะครับ รอบก่อนจะเป็นยันมา เป็นเจ้าของคันเดียวกันนะครับเจ้าของ รถเกี่ยวคนเดียวกัน ข้าวมะลิดำหนองคาย62นะครับเป็นข้าวที่น่าปลูกครับมีลักษณะเด่นก็คือความหอมครับ ที่ชอบนี้ก็คือความหอมแล้วก็ สารต้านอนุมูลอิสระมากมายนะครับบริเวณผิวของเมล็ด เยื่อหุ้มของเมล็ดภายในนะครับก็คือจะมีลักษณะเป็นสีม่วงดำ เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าววันนี้ ปัญหาอีกชนิดหนึ่งก็คือทำข้าวสองชนิดนะครับแต่ว่า สุกไม่พร้อมกัน <laughs> จำเป็นต้องเหยียบครับผมไม่มีทางเข้าครับ เป็นต้องเหยียบครับข้าว มะลิแดงทับทิมหนองคาย โอ้ <laughs> มีบิ๊ก ข้าวมะลิดำหนองคาย62นะครับหรือกข83รวงสวย น้ำหนักดีนะครับผม แต่ต้องดูแลให้ทันนะครับ อันนี้คือ ความผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนแรกหว่านกล้าชนิดนี้ครับก็คือทับทิมชุมแพกล้าไม่พอนะครับ อัตราการงอกน้อยก็เลย ทำการหว่าน กล้าชนิดใหม่ก็คือเพิ่มอีกก็คือมะลิดำหนองคาย62นะครับ อายุเก็บเกี่ยว130วัน แต่ว่าแปลงไม่ติดถนนครับ จำเป็นจะต้องเหยียบมาแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำครับช่วงนี้ น้ำกำลังไหลมาเพราะว่า ก่อนหน้านี้ แห้งแล้วนะครับมีฝนตกมาอีกแล้วก็เมื่อข้าวออกรวงแต่ละคนก็ทำการ ปล่อยน้ำมานะครับ ก็เลยทำให้น้ำเต็มเลยครับตอนนี้ ดูสิครับ น้ำทั้งหมด <coughs> เหมือนเป็นร่องน้ำเลย เกี่ยวข้าวครับผมมะลิดำหนองคาย62เกี่ยวข้าวครับผมข้าวมะลิดำหนองคาย62หรือข้าวกข83นะครับ อายุ130วันนะครับอายุความสูงก็ประมาณ112เซนติเมตรนะครับไม่ถึง120เซนนะครับ แต่ว่า พิเศษตรงที่มีความหอมนะครับ มีประโยชน์เยอะ เยื่อหุ้มเมล็ดสีม่วงดำนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำมันหน่อยนะคะ